อ้าว อ้าวไปเลยศพเพียบอะบอกเลย อุ้ยซามูไรวะอุ้ยซามูไรวะ อุ้ย อย่าเข้ามานะซามูไรวะ เอาละครับผมขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะเจ๊ก็นี่ครับผม Herophet โอเคทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่นเป็นซุนหงอคงนะเราจะไปปลอมร่างเป็นศพนะ มาดูว่าจะสำเร็จไหม มา ซุนหงอคงเป็นตัวที่เล่นค่อนข้างยากนะผมว่าเลยนะ เอาจริงๆเลยมันมันเยอะความสามารถมันเยอะ เลยงงเลย <laughs> มาแต่ไม่เป็นไรเราจะสู้ ถ้าเล่นเป็นนี่โกงมากเลยซุนหงอคงเนี่ยแต่เล่นไม่เป็นไง ไม่หล่อเธอบอกพอทนแต่บอกจนเธอบอกพอเลย <laughs> มาซุนหงอคง
กับดักไปนะผมเอากับดักไปนะ
โอเคกับปาดแม่งตัวแรกนี่แหละ
มี อะไร
มันดูว่าจะสำเร็จไหมผมว่าเล่นค่อนข้างยากนะแต่เล่นมันอยู่เล่นมัน มาผมก็ระวังคอยคนเข้ามาในห้องนะ เติมโค้ดเกมใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Super Sus ขอแนะนำเติมโค้ดเกมสะดวกปลอดภัยการันตีการบริการแล้วฟ้าสามปีมีโปรโมชั่น Super Sus เพียงใช้ ยู ไอ ดี ลดสูงสุดถึงสามร้อยบาทคุ้มกว่าการเติมเองแน่นอนนอกจากนั้นยังมีบริการเติมเกมทั้ง Roblox Free Fire พับ จี Mobile และเกมอื่นๆบริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจเติมโค้ดเกมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับมันจะแพ้ในอำเภอหรือเปล่าถ้าเราเป็นศพเดินได้อย่างเงี้ยโดนยิงเปี้ยง เปี้ยงนี่แตกนะ มันมันดาวดินบ่อยอย่างวะ
โอ้โห
โอ้ย เอาลูกเรือมาดีฝ่ามั้ง โอเค หรือเราเป็นตัวอื่นดิ ไม่ได้ครับเราต้องซุนหงอคงครับผม เอากับดักหมีไปดีว่า มากับดักหมี เอาไปวางแกล้งเป็นอยู่รอดดีไหม โอ้โห ไอ้นี่ฮีโร่บายหรือเปล่าวะ โอ้โหนักล่าซะด้วย ไปไปไป ไอ้นั่นลากศพไปแล้ว
ไปไปเอาสีมิ้นไปเลยมิ้นปาดเหลือง มันมีนักล่าข้างหัวด้วยแล้วผมก็ลากไป
โอ้ยนี่ไอไอจอมโจรมาก๊อปบทผม
แล้วแม่งปิดประตู
ไอ้มิ้นมันปาดแล้วมันวิ่งเข้าไปบนโรงอาหารไม่เห็นหมอลากมันก็เลยปิดประตูอัด
ไปมินไป
ไม่รอเธอบอกพอทนแต่พอบอกจนเธอบอกพอเลยไอ้นั่นมายิงผมนะไอ้เขียวอะไอ้เขียวเป็นนายอำเภอมายิงผมนะเมื่อกี้ เออไอ้เขียวอะ ยิงเฉยเลย ผมยืนอยู่บนศพแม่งยิงเลย ส่วนไอ้ทัพทีมแดงเป็นหมอปะวะ
ใจเย็นนี่ผมเป็นอันนี้ไอ้ทักทีมันพลาดแล้วผมรุดออกมาจากตัว สีน้ำเงินมั้งเออเอาทุกทีไป
ไม่น่ารอดแล้ว
อันนี้อะไรมึงเดินอยู่กูดูเปิดกล้องดูอยู่อ่ะ เออ แล้วถ้าไอ้ทัพทิมบอกมึงเป็นหมออ่ะ ถ้ามีตายฝั่งห้องคนขับอีกคนนึงก็สีขาวอ่ะเขาดูกล้องอยู่อ่ะกูก็รอปภนะกูจะซ้ำซ้ำไหมกับน้ำตาลอ่ะ เออไม่น่าจะซ้ำอ่ะ
จน
ทำไมมันไม่ชวนโหวตข้ามวะเอาทัพทีมก็ทัพทีม <laughs> เออเว้ย เฮ้ยเชื่อไอ้หมินกันเหรอวะโอ้โห ไม่น่าเชื่อถือ โหวตไปแล้ว ไม่รู้เหมือนกันครับผมหรือฮันนี่เมียสิ่งมาจะอะไรหรือเปล่า ฮันนี่มาก็ผมหน่อย ไม่หล่อเธอบอกพอทนแต่พอบอกจนเธอบอกพอเลย วางไว้ก่อนดักไอ้น้ำตาลนะวางดักไอ้น้ำตาล มันเท่ดี โอเคจบเกม
ฮีโร่เพชร ไม่ฮีโร่เพชร
ไอ้เขียวมาก๊อปบนหรือเปล่าวะ
ร่วมมือกัน ร่วมมือกัน
มันไปเชื่อทับทิมได้ไงวะเฮ้ย
โอ้ร่วมมือกันเต็มที่เลย
ไปเชื่อไอ้ทับทิมได้ไงวะเอ้ยไปเชื่อไอ้ไปเชื่อไอ้มินได้ไงวะ ไปเชื่อไอ้มินได้ไงผมงงเลย
ใต้กล้องอ่ะ
เอ้ยผม
ก็เชื่อว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมเลิกติดตามคุณแน่คุณ Herophet
เอ้ยใครใครไปเชื่อไอ้มินวะผมผมงงเลยผมยังงงเลยว่าไปเชื่อไอ้มินได้ไง
นี่ อุตส่าห์ร่วมมือยี่สิบเอ็ดนะเนี่ย
เขียวโดนมินฆ่าอ๋อไอ้มินฆ่าเหรอ โหไอ้มินรัวๆเลยเนี่ยไอ้มินเนี่ยไอ้ม่วงฆ่าใครฆ่าวะ ไอ้ม่วงคือสีไหน ผมสีน้ำเงินหรือเปล่า ไม่รู้นะ <laughs> ไอ้ผมงงเลยลูกเรือไปเชื่อไอ้มินโอ้แม่ไม่รอเธอบอกพอทนแต่พอบอกจนเธอบอกพอเลยชอบจริงๆเลยผมเอามาจาก TikTok นะเริ่มเกมกันมา ขอนเจอหน่อยดีวะ โอ้ย ช่วงนี้คนตั้งโปรไฟล์เป็นแบบรูปสัตว์เลี้ยงเยอะอยู่นะผมก็อยากตั้งเป็นรูปแมวผมมั้งเนี่ย แต่แต่คนจำไม่ได้ <laughs> มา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  ซุนหงอคง ตาแรกฮีโร่บายแบกนะตานี้ใครจะแบกเรา ช่วงนี้ต้องอาศัยคนแบกแล้วครับ อุ้ยไอเหลืองว่าใช้ได้เว้ยแต่งตัวเท่ แต่งตัวเท่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะโหดนะครับ โอ้โหเอ็งปิดอะไรวะ เฮ้ย โอเคไปดิ ไม่ไปป้าดอ่ะ ปันหมอสิ เอ้า เอ้าไปเลยศพเพียบอะบอกเลย สุดยอดเพื่อนสุดยอด ตามเพื่อนไปดีกว่า กดไม่ได้อะดิ เพื่อนคอยด้วย อุ้ยซามูไรวะอุ้ยซามูไรวะ อุ้ย หวานเจี๊ยบ ชูนิ้วก่อนชูนิ้ว <laughs> อย่าเข้ามานะซามูไรวะ โอเคเรียบร้อยซามูไรก็ซามูไรเถอะ <laughs> ซามูไร โอ้โหผู้ร่วมอุดมการณ์ ซามูไร <laughs> ไอ้เหลืองยังเบรกเลยเว้ยนินจาเอาเรื่องว่ะผมนี่ก็ยังนิ่งแล้วแล้ว
ไม่คือเราปาดไปสองทีซามูไรแม่งก็กันสองรอบเลยแล้ว cooldown อีกรอบ
เอาเหนียวไง ซามูไรเหนียวไงเออโชว์ตึงหน่อยเหนียว <laughs> อ่ะใช่เรา
เพราะว่าไอ้เงินน่ะไอ้เงินมันเห็นแล้วว่าเราปาดมันก็ไม่ report
เออเราก็เลยเลยปาดมาอีกทีนึงไง <laughs> ย้ำย้ำ
ครับ โอเค
เอาเรื่องจัดโอ้โหผมยอมใจข้าวเลย อือหือ สุดยอดสุดยอด add เพื่อนไปเลย add ไปแล้ว add ไปเพราะความเก่งนะครับผมเก่งจริงผมชอบได้ใจใจเนี่ยใจได้เลยซามูไรยืนให้ปาดเลยข่าวล้อสองรอบอ่ะ ทั้งหมดฝันสามรอบนะไม่แตก หนังเหนียวจัด โอเคครับผมก็ประมาณนี้สำหรับเส้งเกียร์ซุนหงอคงนะอาจจะไม่ได้หมอลากศพแต่ก็ใช้ได้อยู่ตานี้โอเคครับผมก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมแล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปนะสำหรับซุนหงอคงเฮ้ยใช้ได้ไปลองเล่นกันได้นะโกงอยู่ เมื่อกี้ใครเชิญมานะ เชิญมาได้เลยน้องพี่ปิดคลิปแล้ว อยู่ไหนอยู่ไหน มาเดี๋ยวไปเล่นกับ เอฟ ซี ตะครั้งนะครับผมเชิญไปแล้ว โอเคไว้เจอกันทุกคนบ๊ายบาย อ้าวไม่มีใครเข้ามาเลยตายแล้ว